โอ้ contact
ข้างหน้าพี่เจ็ดผมอยู่กับพี่ทิศเนี่ย
ผม contact ในป่า
แต่ที่ทีมได้ใช่ไหมมันก็กด
โอ้
ข้างล่างทิศเหนือมี
ผมตื่นเต้นจังเลยผมไม่เคยเล่น Battle Bus เลยมันคืออะไรผมก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวแล้วคุณจะเห็น
มึงจะไม่เชื่อสิ่งที่มึงเห็นแล้วมึงจะต้องหลั่งน้ำตา
มึงเคยเห็นชาโกฮอตอะมึงจะรู้สึกว่ามันใหญ่กว่านั้นเลย
ชาโกฮอตโอเค
ก็เราจะวิ่งเข้าไปตามทางนี้เนาะแล้วก็ไปฉีดทุกอย่างตรงนี้
Shoot the shit out of everything โอเค understandable โอ้เปิด เฮีย
อะไร
ไอ้เฮียอะไรวะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเป็นไม้
กูยังโหลดไม่เสร็จเลย
ไอ้เหี้ยเป็นไม้
มันไม่ใช่ Metal Gear มัน Wooden Gear อะไรไอ้สัส อะไรของคุณเนี่ย เดี๋ยว
มาแล้ว
ผมไปเลย โอ้ยกูไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเจีย โอ้โหเจีย โอ้โหเจีย โอ้โหกระจาย ภารกิจของเราคืออะไรครับพี่บุญเจต
ทำลายกล่อง supply
โอเคครับเพื่อไม่ให้มันเอาไว้สร้างเอาไว้ฟอนทูสพาร์ท Metal Gear
ไปลงกันเป็นใช่
ทำไงอะครับ
ไม่บอก
เอ้าไอ้เหี้ย
คุมกันก็ได้ใครขอคุมกัน
เชียร์คนเท่อะ
300 เมตรใช่ไหม300 เมตรใช่ไหม
300ละกลาง
ไอ้เหี้ยกูกลางช้ากูกลางช้าเอ้ยต้นไม้
เฮ้ยกูคาอากาศเลย
ทำไมอะ
กลางที่500
เฮ้ยมันยิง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 
ไอ้เหี้ย
มีดาวแล้วว่ะ
ผมลงข้างพี่อู๋นะผมลงข้างพี่อู๋นะ
ไอ้เหี้ย
ว้า airborne hit the field อ๋อกูตาย
โอ้ยเจ็บ
โอ้ยเจ็บ
ฟังเพลงโคตรระทึกไอ้สัตว์ลีเลย
ผมตายครับ
ชุบกูดิชุบกูก่อนดิจะได้มาช่วยกัน
พี่อู๋อยู่ไหนวะโอ้ contact
ชุบกูดิจับปืนกูไปไหม
แป๊บนึงกูโดนยิงกดอยู่
ผมนอนที่แป้งทอนอยู่
กำลังมองอยู่
แป๊บนึงผม contact ในป่า
มันป่าทั้งหมดเหรอมึงบอกทีแอะ เกิดที่ไหนนะเกิดที่ทีมได้ใช่ไหม
ผมต้องการกำลังเสริม
เกิดได้เหรอ
มันก็กดคิวไซด์แล้วมันก็จะเกิดที่ทีมได้
ตัว mod เนี่ยคือมัน generate mission ให้เลยไง
โอเค คุณครับผมโดนกระทืบอยู่โอ้ย มีเสียงเวียดกงอยู่ข้างหน้าพี่อาทิตย์
ข้างล่างทิศเหนือมีแคมป์อยู่
กูตูน
ตาย โอ้ไวฟอสฟอรัส ไอ้เหี้ยใครไอ้เหี้ยใส่งอกมาสองคน
มันรีดฟาร์ม motherfucker
ครับ
พี่เป็นโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ครับ
เอาละรีดฟาร์ม motherfucker
แต่
วานโล
ผมว่าเรากลุ่มเรามีคนสติไม่ดี
contact
เปิดควันปอนเข้าไปเลย
contact ครับ west
แต่ข้างใน
เวส
หมู่บ้านครับยิงแม่งเข้าไปเลยยิงแม่งเข้าไป
Go home we see
ไอ้นั่นควันแบบเป็นพิษหรือไม่เป็นพิษวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูปาวันฟอสฟอรัสใส่เพื่อนระวัง
โอ้ my god โอ้ กูโดนยิงตีลังกาเลย ผมโดนไม้ไผ่ทับคออยู่ด้วย
โอ้ยธรรมชาติมองไม่เห็นอะไรเลย
ไหนช่วยผมด้วย ผมโดนพี่อู๋ทำลาย
คือกูจะปาระเบิดแล้วมันมีคนวิ่งตัดหน้ากูแล้วระเบิดโดนหลังหัวคนนั้นอะโป๊ะแล้วมันเด้งกลับมาที่กูแล้วนั่นแหละคือเรื่อง
ผมโดนไม้ทับอยู่ ขอบคุณครับ
เข้าไปเลยฉีดแม่งไอ้หมด
บันไซบันไซ
โอ้ยยิงอะไรไม่โดนเลย
กระสุนธรรมดาไม่
ใช้ระเบิดแทนดิ
เนี่ยผมใช้ระเบิดอยู่
ผมลองปีนขึ้นวัดดีกว่า
โอ้จัดกันนะเฮิร์ด โอ้ยหยุดปาไว้ฟอนฟอรัสสัก3 วินาทีได้ไหมครับ1 2 3โอเคปาต่อ
เหมือนให้อเมริกันแดด
ไอ้เหี้ย
ไอ้พาฟอสฟอรัสมาข้างหลังวะ
โอ้มันยิงทะลุบ้านเข้ามาผม
เชี่ยวไว้ปะพอรัด
ไอ้เหี้ยวันคนละเยอะไปแล้วไอ้เซฟมึง
ผมไม่ได้ปา
มึงเหรอ
โอ้โหไวฟอนฟอรัสสุดยอดมากตรงนั้น โอ้โห
ข้างหน้าครับไว้ฟอสฟอรัสเอาครับสองลูก ปาไว้ฟอสฟอรัสให้แล้ว
แต่กูว่าคนปาเลยแหละไอ้คน
ไอ้คุย พี่บุญเจตขึ้นเลยครับ
เจ็บเจ็บ
เออ
โอ้ร้อง
ไอ้เขายิง
ร้อง
พี่บุญเจตครับรองเท้าพี่เหม็นมากเลย
ช่วยไม่ได้ขึ้นเหนือขึ้นเหนือ
ดวงตาของท่านเห็นอะไร
ตัว
ได้เลยครับ
เจอเกเนตใช่ปะ
แค่ฉีดเลยครับ
เอาเลยครับ
ผมต้องปา3ลูกมันถึงจะลดอ่ะมันถึงว่าจำนวนถึงจะลดลงลูกหนึ่งอ่ะ
ลงไปได้ปะ
เสียงบลูเปอร์แม่ง พอ
โอเคผมเหลือ9นัดแล้วผมเก็บไว้ใช้
ใกล้ใครมันทำมันยิงเราวะยิงแม่งเลยไอ้เหี้ย
ก็ยิงสิครับ เอาเลยครับพี่
ทะลุไปในหินได้วะ ใช่มันไม่ทำ position หินหรอวะ
ทำครับ
ไม่ใช่
แต่แค่ไม่ตรงกับโมเดลเท่านั้น
ไม่ใช่ position เขาเรียกว่าอะไรนะ GO
ลงยังไงดีกว่า
โดดลงไปอะไรที่ป่ะ
ผมเจอมุมเจ็บผมเจอมุมละเจอมุมละเจอมุมละ
เยี่ยมเลย
โอ้ยมุมสวยจัง
รอดไหมวะ
ต้องโดดลงไป
ก่อนนะ
โอ้ยมันไม่น่ารอดว่ะ
ต้องโดดไปเลย
รออะไร
ได้อยู่เว้ยได้เว้ย
มาแล้ว
ได้เว้ย
มาแล้วความอยากคิวชนะเว้ย
เฮ้ยนี่เราไป Green Mountain
ไหน
เฮ้ย
เราไป Green Mountain
แอะ
โอ้ย
ไม่โชว์ว่ามึงเลยแบบ Ten Mountain หรือมึงเลยแบบพระภูเขา
โอ้กระเพกเลย
ผมตามพวกเขาไปแล้วกันครับฝากพี่เจดด้วย
ไว้น้ำสดชื่นครับ
เราไปเลยครับนี่
จำไม่ด้วยจำไม่ได้เนี่ย
Intel เลยเหรอวะ
พี่กูว่าแล้วว่าพี่ดิมจะทำสิ่งนี้
ไอ้เหี้ย
สร้างสถานการณ์ให้ความ cinematic เขาจะได้ข้ามน้ำข้ามแม่น้ำกันอย่างมีความสุข เฮ้ยใครยิงสวนมา
อย่าจมน้ำนะ ก็เป็นกล่องอ่ะ
มันจะเป็นกล่องเลยอะแบบ
เฮ้ยตรงผมได้ยินเสียงเวียดนามตรงผมได้ยินเสียงเวียดนาม
น่าจะกล่องเปล่าไม่รู้
ผมเห็นเวียดนามเพิ่งข้ามน้ำมา
มันมีงอบปะ
ละ
ไม่ใช่กูนะ
เฮ้ยกูหยุด
อ๋อละ
กู ผมลาเวลายกงในฝ่ายครับ
กลับหมู่บ้านดีกว่ามันน่าจะมีอะไรที่มัน ชัดเจนกว่านี้
อย่างนั้นข้ามน้ำกลับเลยไหม
เดี๋ยวพี่
ไม่ต้องเดิน
เกาะ
โอเค ผมฆ่าเวียดกงตายแล้วมันเพิ่งว่ายน้ำข้ามมา
เต้ผมอยู่ทางขวา
นี่เปล่าพี่เจด
ครับ
นี่ในกล่อง
ไหน
เนี่ย
เออว่ะอยู่นี่นี่ว่ะ
เอออยู่นี่
อยู่หมู่บ้านเหรอขอขึ้นไปดูก่อนครับ
ให้กดพี่เจดกดแล้วกัน
จะเพิ่งได้ครับแป๊บนึงขอไปดูก่อน ตก
6 กิโลอ่ะก็เดินจากบ้านกูไปสยามอ่ะ เดินจากจตุจักรไปสยาม
ไม่มีปูนขึ้นไม่ได้
ไอ้คุย เดี๋ยวผมวิ่งอ้อมแป๊บนึง
ถ้ายิงใส่จะระเบิดปะ
ไม่ระเบิด
เฮ้ย เย็นผมยังอยู่ตรงนี้
แค่5
เฮ้ยเดี๋ยว
3 2 1
ไม่ใช่มันระเบิดอย่างอื่น
โอ้ สวยงาม
นั่นแหละ
เสร็จแล้ว
พอกินรู้ล่วง
เนี่ย
มันมีต่อว่ะ
อะไรวะ
ผมเจองูเขียว
กูลูกปืนหมดกูลูกปืนหมด
ผมฆ่างูแล้วตอนนี้ผมเป็น Snake Eater ตรงนี้มีแคมป์อยู่ครับ แม่งมีแผงโซลาร์เซลล์
แคมป์แม่งสุดยอดว่ะล้ำสมัย
แม่งมีแผงโซลาร์เซลล์มีเต็นท์แบบเต็นท์ modern แน่ใจครับว่าเราอยู่ในเวียดนาม
เฮ้ยมันเป็นฐานลับ CIA
อ๋อ
นี่มันฐาน
เลยแองเมนเว้ย
งานเรียนแองเมนแบบเหมือนใน American Dad อะ
หมู่บ้านเมือง
ตอนนี้เราต้องสู้กับเวียดกงนะครับแต่ถ้าเรารักตรงๆก็ต้อง
ต้องอะไรครับต้องอะไรครับต้องอะไรครับ
แบ็คบาร์เคลียร์
ต้องอะไรครับ
แบ็คบาร์เคลียร์ต้องแบ็คบาร์เคลียร์ครับไปเลยครับ ผมตาม
หมู่บ้านเหมือนล้างอ่ะ
เดินตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัดครับผมเดินตามหลังพี่อาทิตย์ พี่อาทิตย์จะโดนกัดแทน
หมู่บ้านเหมือนล้างเลยอ่ะ เข้าไปดูนะ
What going on in this town?
พี่ก็ยิงไป2-3 นัดดิ
มากเหรอถึงล้างเนี่ย
หมู่บ้านนั้นไม่มีใครเลยอะ
ไม่มีใครเลยเข้ามาเลยตามเข้ามาเรื่อยๆมันไม่มีใครเลย
ทหารผี
มันคงไม่แอมบูชมาหรอกว่า
มีความเป็นไปได้ไหมครับพี่บุญเจต
เป็นกับดัก
ไม่
กับดักให้มารักเธอ
เฮ้ยไม่ต้องเล่นเองเลยวันนี้
นายคิดเหมือนที่
ได้ยินเสียงรถละ
ไอ้เหี้ยมันขึ้นเรือไม่ได้ว่ะ
เจอแล้ว
ยิงล้อมาก่อนนะ
ว่ามีคนหรือเปล่า
มี
เย็นเย็น
ยิงล้อมัน
อ๋อหยุดยิงหยุดยิงหยุดยิง
โอเคมันตายแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวพี่จะวางระเบิดแล้วนะ
โอเคครับพร้อมครับพร้อมครับพี่
เอาจริงนะโดนแรง
เอาเลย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 
เอาเลยครับ
2 1
กูตัวกูแดงอีก
เหี้ย
เซิร์ฟไม่
ไอ้เหี้ยแม่งเจ็บตัวเลย
ง่ายจัง
อะไรวะ
เย้
ไม่ทันได้ยิงเพื่อนเลยครับ
ไม่เจอ